สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีสุขุสุคนนะครับ มื้อนี้กะทิวไทโส้กับสิพามาดักหนูคือเก่าแล้วครับ แต่มื้อนี้ผมเอาหัวเชื่อตัวใหม่มาครับ ผมเลยสิเอามาลองครับ นี่ครับเหยื่อเอา เป็นก้อนยางนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำหอมตัวใหม่ครับ แล้วก็ผมเอาด้วงมานำครับ10หลัง กันพลาดครับ เพื่อว่าบ่ได้หนูเพื่อว่าหัวเชื่อมันบ่ทำงานเนาะ ก็เลยเอามาสำรองน้ำ เดี๋ยวขออนุญาตดักหนูกันเด้อครับเดี๋ยวมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าทีเดียวแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆครับมายามหนูครับมื้อนี้ หลังจากที่ว่าเมื่อวานเราไปใส่ไว้ เมื่อวานใส่สองอย่างครับใส่ด้วงกับใส่กับครับ มาลองหัวเชื่อตัวใหม่เบื้องน้ำครับว่ามันคือบ่ ไปครับไปลุ้นน้ำกันครับ หลังแรกใส่ไว้แถวนี้แหละครับ หลังแรกว่ามีโตครับ ไป ใส่ไว้อยู่นี่หลังนึง คือบ่อยู่นี่ มันจะมีโตอีกบ่ ใส่ด้วง อ๋อบ่มีครับ ใส่ด้วงเอากลับเอาโอ้กลับนี่ครับ บ่มีครับ หลังนี้เป็นสายหลังนี้เนาะ นี่อยู่ไหน หลังนี้อยู่ไหน หลังนี้ก็บ่มีครับหลังนี้ก็เงียบ ไปหลังอื่นต่อครับ เช้านี้ยังบ่ได้พอโตอยู่ครับ หลังนี้ก็เงียบคือเก่าครับ ไปครับ หลังอื่นต่อครับวันนี้ อันนี้ได้ลงไปใส่บ่ล่ะ ไปใส่เนาะบัดนี้ ไม่ได้หมายไว้พร้อมบัดนี้ อ๋อนี่ครับ ฟาว ไปครับลังอื่นต่อ ลังใดก็คือแต่ฟาวฟาวอย่างเดียวแท้ คือดีว่า น้ำหอมตัวไม่บ่ทำงานบ่ นะครับเป็นรุ่นหลังอื่นต่อบัดนี้ เงียบหลายหลังละ ไอ้หลังนี่ เอา อยู่ใส่ละพี่น้อง ใส่กลับหรือว่าใส่ดวงเนาะบัดนี้ อยู่ใส่พี่น้อง กลับอยู่ดวงเนาะวันนี้ ย่างไปก็ย่างเหยียบกลับอยู่ของ อ๋อเห็นละพุ่นครับ บ่มีครับ แต้มบ่อ้อมือนี่ มันคือเงียบหลายหลังแท้ คือบ่ละน้ำหอมขวดไม้ตัวไม้โอ้ มีแล้วครับ แต้มแรกเช้านี้ครับพี่น้องเอ้ยกว่าสิได้ กว่าสิกินแห้วแล้ว ยังมีโตอยู่ครับ โอ้ยใส่กำลังรุ่นๆครับ ไปเป็นรุ่นหลังอื่นต่อครับวันนี้ กลับทำงานแล้วครับกลับเหลือแต่ด้วง ด้วงออกมา10หลังสิมีโตครับวันนี้ รุ่นเบิ้งครับ โอ้เงียบ ตรงนี้ครับไป ลั่นฟรี เอาน้อยจกที่หว่า โอ้ย หนูน้อยปีนเล่นครับ หนูน้อยปีนเล่น ไปครับ รุ่นหลังอื่นต่อครับ นี่กับบ่มีครับ มีครับ ไปหลังอื่นต่อ หลังนี้เป็นไงหลังนี้ จะหิ้วหรือจะแห้ว เงียบครับ ไปหลังอื่นต่อไป เป็นยังไงทางนี้ ทำไมมันเงียบเหลือเกินวันนี้โอ้หลังนี้ก็เงียบครับ คือพอหลังนี้ โอ้เงียบหลายหลังแล้วครับมันนี่ ทรงบกคือครับ อ้าวพี่น้องได้แล้วโอ้ ตัวบักเอฟแล้วครับ โอ้วันแต่สีเงียบแล้วครับ มีกำลังใจย่างเนี่ยบัดนี้ ตัวบักเอฟเลย ไงครับครับตัวนี้ มีรุ่นมีรุ่น ลุ้นต่อครับ ได้มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับไงโอ้ไงครับ บ่เงียบแล้วได้แล้ว หลังนี้เบิ้งบัดนี้ เอา หลังนี้บ่มีครับ แต่ว่าโอ้อยู่นี่ครับ เงียบ มันมีตัวเดียวนั่นบ่ ไปหลังอื่นต่อครับบัดนี้ ไปครับรุ่นต่อ หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้โอ้บ่คือครับ ก้อนยางบ่คือ หรือว่าน้ำหอมบ่ดีบ่นี่ จำบ่ได้ว่าใส่จักหลังครับ ตรงคือหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย ไปครับลุ้นน้ำกันหลังสุดท้ายก็หามัน นี่ใส่ละ หลังสุดท้ายอยู่ใส่ หลังสุดท้ายมีบ่เป็นไงโอ้ยเงียบ อย่างนี้ครับ ไปครับ ไปสรุปยอดกัน ขออนุญาตเก็บก่อนครับ สรุปยอดเช้านี้ครับพี่น้อง ด้วง10 หลัง10 หลัง แล้วก็กับ10 หลังครับกับหัวเชื้อตัวใหม่ ได้2 แต้มครับ ในตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับโอ้บุงนะ บักทึกครับบักทึกไง แล้วก็ลูกหนูอีกตัวหนึ่ง ก็โอเคอยู่ครับสำหรับหัวเชื้อตัวใหม่ ฝากติดตามช่องในเด้อครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทิวไทโซในเด้อครับ ขอบคุณครับ